ทางธรรม เราจะมีธรรมะของเราอยู่ในใจคือพระอาจารย์ยันตะท่านจะอยู่ในจิตใจของเรา จะบอกว่าของเราไม่ได้ จะเหมือนกับจะพูดว่าของชาวตลาดงิ้วรายทุกๆคน จะอยู่ในจิตใจของชาวตลาดงิ้วรายทุกคนค่ะแล้วก็ ไว้ในความทรงจำทุกคน และก็ลูกหลานจะมีสติอยู่ตลอดเวลา สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ช่วย สอนให้เรามีธรรมะอยู่ในใจตลอดถ้าหากว่าเรามีอะไรที่ติดขัด เราก็จะเอาธรรมะนี้ขึ้นมาหรือเรามองเห็นว่าเขาเป็นลักษณะแบบนี้เราก็ท่องของเราในใจว่าของจริงจิตนิ่งเป็นใบ้ของพูดได้ไม่ใช่ของจริง ธรรมะทั้งสองนี้เป็นสิ่งที่อยู่ในใจลูกของคุณพ่ออุบลลอยลิ่วทุกคนค่ะ และใช้เป็นประจำตลอดค่ะ
ขออันด้านคำนาด้านบนเลยครับ
อาจารย์อยู่ที่ภูกระดึง เพราะหลังจากนั้นต้องขอโทษด้วยนะคะหลังจากนั้นก็จบระดับมัธยมปลายแล้วไปเรียนต่อ บอกว่าโยมบนเอาเล่มนี้ไปนะเผื่อช่วย บุคลากรที่เขาเจ็บป่วยเป็นตำรายา ให้มาเป็นใบ คุณพ่อก็ให้ลูกสาวบอกว่าเขียนให้พ่อหน่อยก็เขียนตำรานั้นลงในสมุดซึ่งวันนี้ไม่ได้นำมาอยู่ที่น้องชายอีกหนึ่งคนค่ะ ก็เรียนให้คติมาใช้ใน ชีวิตประจำวันของลูกหลานทุกคนคือ
ของจริงนิ่งเป็นได้ของพูดได้ไม่ใช่ของจริงอ่ะ
<laughs> ท่านจะบอกว่ารักษาจิตให้ดีทำหน้าที่ให้ถูกต้อง
มี
สติอย่าให้พร่อง
ความเศร้าหมองจะหมดไป
ความเศร้าหมองจะหมดไป เราลูกหลาน ทำตามที่คำที่ท่านให้ตลอดค่ะและท่านก็บอกว่าเมื่อตอนสมัยที่ท่านเป็นพราหมณ์ในขณะที่ประมาณเวลา ใกล้ค่ำ2 ทุ่มประมาณนั้นพวกชาวตลาดงิ้วรายก็จะไปฟังธรรมะจากท่านท่านก็จะให้ว่า ของจริงจิตนิ่งเป็นใบ้ของพูดได้ไม่ใช่ของจริง ข้อคิดเหล่านี้ท่านให้กับคนชาวงิ้วรายและลูกศิษย์ทุกๆคนของท่านที่ติดตามไปตลอดค่ะ
เข้าใจแล้วเล่าเหตุการณ์นี้ได้ไหมคะ
ลูกศิษย์ข้าว
จำไม่ได้จำไม่ได้ จำเหตุการณ์ไม่ได้
ตอนรถคว่ำ
เอารถความ
ตอนรถคว่ำก็ได้ค่ะเล่าเหตุการณ์ตอนที่รถคว่ำค่ะ
ที่ไหนบนภูกระดึงเลยที่ไหนอ่ะ
ตอนที่ลงมาแล้วรถคว่ำ
ที่ลงจากภูกระดึงอ่ะ
ตอนที่จาก
มาหาพระหาหมอเหรอ
ใช่ใช่
เนี่ยที่คน ตายไปหมดแล้วที่อยู่ไปอ่ะมีเรื่อยๆลงก็คงเยอะ ไม่มีอะไรท่านบอกว่านั่งให้ดีนะเดี๋ยวรถจะคว่ำอันนั้นแหละเราก็มองหน้ากันไม่รู้ แล้วอีกสัก10 นาทีรถคว่ำจริงๆแต่ไม่มีคนเจ็บ ไม่มีคนเป็นไร รถจะแข่งคว่ำแล้วก็ช่วยกันยกจะแข่งกลับก็ไม่มีอะไรครับ ท่านไม่กินของสดไม่กินอาหารเป็นไอ้พวกสัตว์ไม่กิน กินอาหารธรรมดา
ท่านปฏิบัติเข้มข้นยังไงบ้างคะบนภูกระดึง
ท่านจะโอบาททุกวันทุกเวลา เข้าสมาธิแล้วจะไม่มีใครไปเยี่ยมท่านหรอกท่านจะนั่งตลอดเวลานั่งแบบคนนั่งนิ่งเหมือนคนนั่งนิ่งไม่มีอะไรครับทุกคนก็รู้ว่าแล้วในบ้านบนนู้นไม่มีบ้านอะไรมีบ้านง้อเป็นของหลวงแต่มีเจ้าที่ ที่อาศัยอยู่ ก็ทำการบาตรเจ้าที่แล้วก็คนที่เที่ยวภูกระดึงก็มาใส่บ้างอะไรบ้าง ก็ว่าก็สงสัยพระอะไรวะ ใช้บาตรกะลาก็มีคน แล้วผมนอนอยู่หน้าประตู ผมอยู่ทั้ง14 วัน อยู่ทั้งพวกบ้านผมเนี่ยสงสัยว่าผมมาติดตามใครไหนใครก็ พระต้องตามเลยตามมา ไม่มีอะไร ก็อยู่
ช่วยเล่าวัดปฏิบัติของท่านบนภูกระดึงหน่อยค่ะว่าท่านบิณฑบาตยังไงความยากลำบากของการใช้ชีวิตบนภูกระดึง
ว่าพระที่อยู่นั้นไม่รู้จักผมเขาก็เลยเอาแต่เข้าคนอื่นมันเข้าคิวหมดไม่มีเข้าคิวให้นะผมมันไม่เป็นไรผมเข้าใจพระอาจารย์ก็เข้าใจผม ไม่มีอะไรครับพระอาจารย์ใช้ได้ครับ
ให้เล่าว่ารถคว่ำที่ว่าอาจารย์ก็ไม่เป็นไรพี่
ไม่มี อาจารย์ใช้ได้ อาจารย์ใช้ได้
ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอพ่อให้พ่อเราว่าพ่อนั่งโต๊ะนี้ว่าอาจารย์พ่อพูดได้เลย เอายังเอายังเอายัง
ไม่พอเดี๋ยว
ผูก็จะ
บ้านไปไหนบ้าน
เอาให้พ่อคืน
โอเคพ่อจะตั้งอะไรเตาไว้ก่อนดีกว่า
หนูจะจับแม่เสียศูนย์
โอเคสมาพระอาจารย์ด้วย
ผมจะทำงานไม่เคยฆ่าพระอาจารย์ตลอดเวลา
เอา
เอาเลย
เข้าไปใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา
นี่แม่ก็จะมากราบทุกวัน
เอาพูดเลย
มากราบทุกวัน
พูดเลยพ่อ
พ่อพูดเลยพ่อพูดเลย
พูด
พ่อพูดเลยค่ะพ่อพูดเลยค่ะ
จะพูดอะไรก็พูด เล่า
พูด
เล่าเลยค่ะใหม่ทีค่ะ
ไม่มีอะไรไม่รู้จะเล่าไง
เราเริ่มแรกที่เมื่อกี้
ไม่รู้จะเล่ายังไง
เราเมื่อกี้เริ่มแรกเล่าใหม่
โต๊ะที่พ่อทำงานพูดเลยว่าเป็นโต๊ะที่พ่อทำงานเล่าพูดเลย
พ่อพูดใหม่
พูดใหม่
พูดไม่ไหว
ไม่ไหว
พูดไม่ออก
พูดไม่ไหว
เดี๋ยวพักก่อนพักก่อนพักก่อนเดี๋ยวพ่อพัก
ไม่รู้จะพูดอะไรมันตื้นตันหมด
โอเคเอาถ่ายเลย
พูดแบบ
ตื้นตันจริงๆ
พูดแบบตะกี้เนี้ย พูดแบบตะกี้เนี้ยว่าโต๊ะทำงานเนี่ยพูดแบบตะกี้เนี้ยค่ะ
โอเค
อ่ะพูดใหม่พูดใหม่
อันนี้คือโต๊ะ
เออ
เล่าให้ฟังใหม่ที
ผมจะไปไหนธุระอะไรไปหาลูกหาญาติเนี่ย ผมต้องกราบลาพระอาจารย์ก่อน กลับมา ผมจะเล่าให้ฟังว่า ผมเจอคนนั้นคนนี้มันมีอะไรเล่าให้ฟัง ทุกคนเข้าใจดี และไอ้สองอันเนี้ย มันทำให้ผมเนี่ย หายจากการปวดไข้แล้วก่อนนี้ผมก็เนี่ยดูดิเนี่ยขาผมเน่า ขาผมเน่าแล้วเนี่ย ขาหายแล้ว
โอ้
ขาเน่า และไอ้โรคเวียนหัวขึ้นได้เวียนหัว ก็หาย จะเป็นบางครั้งบางคราวผมจะต้องมีลูกมียากำกับอยู่ที่นี่ฮะ ยาเนี่ยยาอยู่ที่นี่ฮะ ให้พระอาจารย์คอยดูแลด้วย ผมไม่ได้หยิบไปกินเฉยๆผมยังขออนุญาตท่านพระอาจารย์
ขอยาท่าน
ครับขออนุญาตท่านแล้วผมกินอะไรทีไรไป มันก็จะจับสิ่งที่เราไม่ต้องการ มันจะเป็นน้อยเป็นมากไง
หันมาทางนี้
อันนี้เป็นฤาษีนี่ลูกฤาษีเหรอ
ฤาษีนี่ฤาษี
เป็น
นี่มาดูนี่เนี่ยมาดูนี่
อันนี้ฤาษีอะไรคุณครู ฤาษีอะไรฤาษีอะไร
ฤาษีอะไรไม่รู้
พระทั้งนั้นแหละ
พระอะไรฤาษี
พระทั้งนั้นพระทั้งนั้น
พระฤาษีอะเหรอ
เออพระ
อ๋อ
ของเก่าของเก่าของแก่
อันนี้เป็นพระรูป
ให้ดูอะไรอ่ะให้ดูอะไร
นี่โต๊ะที่ผมทำงาน
อ๋อ
โต๊ะที่ผมทำงานนี่เห็นไหม ผมจะต้องระลึกถึงพระอาจารย์ตลอดเวลาเนี่ยนี่ที่กราบตรงนี้นั่งทำงานอยู่กับพระอาจารย์ตลอดเวลา นี่กับพระอาจารย์นี่ครับ นี่สมเด็จโตนี่สมเด็จโตนี่พระอาจารย์ เราอยู่ตลอดผมอยู่กับพระอาจารย์ตลอดเวลาครับ
โต๊ะที่พ่อเขานั่งทำงานไหว้อาจารย์ตลอด
เนี่ย
โอ้
ความเคารพนับถือผมมีกับพระอาจารย์เนี่ยมีนี่เนี่ยผมจะไปไหนไหนผมต้องกราบพระอาจารย์อยู่ที่นี่เลย
ขอถ่ายรูปนี้ด้วย
ไม่เคยลืม
เดี๋ยวก่อนจะทักพระมาก่อนพ่อ
เนี่ยไม่เคยลืมพระอาจารย์เลยดูที่เนี่ยนี่พระอาจารย์เนี่ย
อันนี้รูป
นี่
ลูกสาว
นี่สมเด็จโต เนี่ยผมทำอาจารย์จะนั่งทำงานอยู่เนี่ย
ขอทุกอย่างนิดนึง
ครับ
เอาใหม่แล้วจัดใหม่นะ
งอก็เลยเอาไว้งั้นเนี่ยเพราะมีหลายรูป
โอเค
เนี่ย
เดี๋ยววีเข้ามาถ่าย
ผมจะ